อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ 18 เดือน 9 ปี 68 ครับ รอบนี้จะเป็นสินค้าจากค่าย Ashino และค่าย v b a t ตัวแรกนะครับจะเป็นคัน Two Stone 2 ปลาย คัน Two Stone 2 ปลายนะครับ 1 คันจะได้ไป 2 ปลายแบบนี้1ปลายหนึ่งจะเป็น weight M นะครับ8-17 LB ส่วนอีกปลายจะเป็นMH นะ เป็น 10-20 LB 1 คันจะได้ไป 2 ปลายแบบนี้นะครับ ตัวท่อนโคนเนี่ยจะเป็นลาย X Cross นะ ท่อนโคนจะเป็นลาย X Cross ส่วนท่อนปลายจะเป็นสีดำเรียบนะครับด้ามจับจะเป็นยาง EVA ทรงพุดเดิ้ลนะครับ ใส่โลโก้ของ Ashino ไว้ receive จะเป็น receive แต่งนะ ตัวนี้จะมี 2 สี มีสีทองกับสีแดงนะครับ ต่างกันตรงสีของ receive นะครับ สีของแหวนแล้วก็สีของดิ้นนะครับ ตัวนี้จะมีทั้ง bait และ spin มีขนาด 7 ฟุตและ 8 ฟุต ส่วนคันหน้าดินนะครับ จะเป็นคัน Think Fish นะครับ คัน Think Fish weight คัน 20-40 LB ตัวนี้ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบ ไกด์จะเป็นไกด์แบบ 3 ขานะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว จะมีเข้ามาแค่ 2 ระยะนะ 9 ฟุตกับ 10 ฟุต ตูดคันจะใส่ยางกันกระแทกไว้นะครับ ตัวนี้จะมีสีเดียว ส่วนรอกจะมีเข้ามา 3 รุ่นนะครับ ตัวแรกจะเป็นรอกGS รอก GS 4BB นะ spool จะเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้จะมีทั้งหมด3สีนะ มีสีฟ้า สีทอง แล้วก็สีแดง แต่จะมีเข้ามาไม่ครบเบอร์ มีเบอร์ 2,000 3,000 4,000 แล้วก็ข้ามไป 6,000 นะครับ เบอร์ 1,000 กับ 5,000 ไม่มารอบนี้ รอก smart 05 ครับ รอกเบอร์ 500 นะ ตัวนี้จะเป็นรอกเบอร์ 500 4 บวก 1 BB spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ แขนหมุนจะเป็นทรง robot นะ knob เป็น knob ไม้ ตัวนี้จะเข้ามา 5 สี สีทอง สีแดง สีแดงวาย แล้วก็สีฟ้า ตัวสีทองจะมี 2 เฉดนะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนรอกหยดน้ำของอาชิโน่จะเป็นรอกA200 หมุนขวาและ A201 หมุนซ้าย ตัวนี้4บวก1 BB รอบ 7.2 ต่อ 1 ตัวนี้จะมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา จะมี 2 สี สีทองกับสีม่วง ตัวนี้จะเป็นรอกราคาประหยัดนะ knob จะเป็น knob แต่งโมเดลปี 2025 ส่วนรอกหยดน้ำที่หลายๆ คนถามหานะครับ dcx จากค่าย v b a d นะครับ ตัวนี้จะมีเข้ามาทั้งซ้ายและขวา แต่ซ้ายจะมีเข้ามาน้อยนะครับ เราได้มารอบแรกนี่ประมาณ 80 ตัวไม่ใช่ประมาณได้มา 80 ตัวนะครับ เป็นขวาซะ60 เป็นซ้ายซะ20 นะครับ แล้วก็รอบต่อไปน่าจะได้เพิ่มมาอีกหน่อยนึง ตัวนี้ก็สเปคหลาย ๆ ช่องน่าจะรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ก็ให้ดูคร่าว ๆ แล้วกัน รอบก็เป็น 7.0 ต่อ 1 นะครับ 7.0 ต่อ 1 ส่วนเรื่องเสียงเรื่องอะไรเรื่องการปรับหน่วงอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปรีวิวให้อีกทีนึง ในกล่องก็จะค่อนข้าง สวยหรูเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีถุงให้ มีใบรับประกันให้ แล้วก็ กล่องก็มีกันกระแทกให้อย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้มีรับประกันจากค่าย v b a d ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมสแกน QR นะครับ เพื่อรับสิทธิ์ในการรับประกันสินค้า มีทั้งซ้ายและขวานะครับ ราคาน่าจะเท่ากันทั่วประเทศแหละตัวนี้ สนใจสินค้าก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ